ในช่วงนี้เราจะมาติดตามกันนะคะว่าภาพรวมของตลาดเงินและตลาดทุนนั้นจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรในช่วงที่ระหว่างการรอของการดีเบตอีกสองครั้งนั่นคือวันที่เก้าและวันที่สิบเก้าตุลาคมของสองคู่ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐเราจะไปพูดคุยกันนะคะกับดร.อมรเทพ จาวะลาผู้อำนวยการอาวุโสสำนักวิจัยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยหรือ CIMBT กันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ภาพของตลาดเงินและตลาดทุนมีการตอบรับหลังการดีเบตเป็นครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็อย่างที่เห็นนะครับเมื่อวานหุ้นสหรัฐเองก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงก็มีหลังการดีเบตผมว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่เพราะว่าตลาดหุ้นชอบใครมากกว่าใครนะครับแต่สิ่งที่ตลาดหุ้นกังวลว่าลดลงก่อนหน้าดีเบตแล้วมาปรับขึ้นมาผมว่าสิ่งที่ตลาดหุ้นกังวลจริงๆก็คือความไม่ชัดเจน คือกังวลนะครับว่าถ้าเกิดการดีเบตแล้วจะมีคะแนนใครนำอีกฝ่ายหนึ่งหรือมีการพูดอะไรแล้วทำให้ตลาดมันมีความผันผวนเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้แหละครับที่มีการเทขายสินทรัพย์เสี่ยงไว้ก่อนนะครับแต่ว่าหลังเหตุการณ์ดีเบตมาแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่เซอร์ไพรส์นะครับแต่ละคนก็พูดเรียกว่าของเดิมๆนะครับที่มีการพูดกันก่อนหน้าเพราะฉะนั้นก็เลยมีการเทกลับเข้ามาซื้อสินทรัพย์เสี่ยงอีกครั้งหนึ่งนะครับมีเงินไหลเข้ามาในตลาดเกิดใหม่ค่าเงินบาทก็กลับมาแข็งค่าได้เล็กน้อยนะครับตรงนั้นก็เลยเป็นที่มาในเรื่องของการดีเบตนะครับผม
ค่ะถ้ามองว่าทิศทางของการที่เกิดขึ้นระยะนี้เป็นผลระยะสั้นนะคะจะเกิดการกระทบในระยะสั้นเท่านั้นทิศทางของค่าเงินบาทเองก็จะมีทิศทางที่จะเป็นไงบ้างคะหลังจากนี้ค่ะ
คือผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับบอกบอกนักลงทุนว่าการดีเบตนอกจากเมื่อวานนี้เราเห็นไปแล้วเนี่ยจะมีอีกสองครั้งก็คือกลางเดือนตุลาคมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าจะเกิดความผันผวนไหมผมเชื่อว่าจะมีในทุกรอบของการดีเบตอีกสองรอบนะครับและใหญ่ที่สุดก็คือก่อนเลือกตั้งประธานาธิบดีเพราะฉะนั้นจะเห็นนะครับว่าเพราะเราเรายังไม่เห็นความชัดเจนนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าคะแนนของทั้งสองคนนั้นสูสีกันมากเลยนะครับถ้าถามว่าหลังจากดีเบตเมื่อวานเนี่ยฟังแล้วเป็นยังไงใช่ไหมครับ ผมว่ารายงานข่าวกันเยอะแล้วเรื่องของนโยบายอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าถ้าดูว่าโพลออกมายังไงโพลหลายหลายสำนักนะครับก็จะมองว่าบางคนก็บอกว่า เดโมแครตนะฮิลลารี คลินตันทำได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นโพลก็เลยดูเหมือนจะดีความชัดเจนก็เหมือนว่าคะแนนที่คนที่นำอยู่แล้วก็จะนำต่อไปก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นคนก็เลยมองว่าน่าจะสบายใจได้แต่ว่าโพลสหรัฐเองก็แปลกๆนะครับผมก็ดูหลายโพลเหมือนกันโพลนอกจากบอกว่าฮิลลารีจะชนะแล้วก็มีบางโพลเหมือนกันบอกว่าทรัมป์เองทำคะแนนได้ดีกว่าในด้านของนโยบายเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นจริงๆก็ต้องมาจับตากันดูเหมือนกันว่าคะแนนอาจจะสวิงได้อีกรอบหนึ่งในการประชุมการดีเบตครั้งต่อๆไปนะครับ
ค่ะ พอต้องมาติดตามกันนะอีกสองครั้งเพราะฉะนั้นภาพของตลาดเงินและตลาดทุนในช่วงนี้ค่อนข้างจะมีความผันผวนในช่วงของระหว่างรอด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมมองอย่างนั้นนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีความตกใจเองบาทเองอาจจะอ่อนค่าได้แต่ถ้าสบายใจไม่ได้มีอะไรที่เซอร์ไพรส์นะครับก็มีเงินไหลเข้ามาได้แต่ว่าสิ่งสำคัญผมไม่ได้มองว่าเงินจะไหลเข้าไหลออกเพียงแค่การเลือกตั้งประธานาธิบดีอย่างเดียวนะครับเพราะว่าหลังจากวันที่แปดพฤศจิกายนไปนะครับที่สหรัฐเองเขามีประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยตลาดเองก็จะให้น้ำหนักครับกับเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐมากกว่าเพราะฉะนั้นจริงๆในช่วงนี้เองอาจจะดูเหมือนคลายความกังวลได้แต่ว่าโจทย์ใหญ่นะครับน่าจะมาได้หลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีเสร็จก็คือการขึ้นดอกเบี้ยที่เราคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นได้เดือนธันวาคมนะครับ
ค่ะ ถ้าเปรียบเทียบของสองนโยบายจากทางสองคู่ท้าชิงตรงนี้เองนะคะ มองว่านโยบายของฝ่ายไหนจะส่งผลดีต่อภาพรวมของเศรษฐกิจโลกรวมไปถึงเศรษฐกิจเอเชียบ้างคะ
ไม่มีเลยครับ <laughs> ต้องบอกตามตรงว่าการนี้การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนี้คนสหรัฐเองอาจจะเลือกคนที่เขาอาจจะชอบน้อยกว่าก็ได้ประเด็นสำคัญคืออะไรนะครับเราอยากจะบอกจริงๆว่าอย่างยกตัวอย่างนะครับว่าเราพูดถึงเศรษฐกิจสหรัฐแล้วเดี๋ยวมาพูดเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจสหรัฐนโยบายทั้งคู่มีความแตกต่างนะครับในเรื่องของภาษีอย่างยกตัวอย่างทรัมป์นะครับทรัมป์เองนโยบายของเขาค่อนข้างชัดว่าเขาจะลดภาษีนะทั้งภาษีบุคคลธรรมดาและก็ภาษีของนิติบุคคลลดภาษีเพื่ออะไรเพื่อดึงบริษัทกลับเข้ามาในสหรัฐลดภาษีเพื่อให้คนจะได้มาลงทุนจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นอันนี้เป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจแต่เราก็ห่วงเรื่องผลระยะยาวเหมือนกันว่าถ้าลดระยะสั้นแต่ในระยะยาวถ้าถ้ามีหนี้ปัญหาหนี้เพิ่มขึ้นสูงสหรัฐจะทำอย่างไรเพราะก็มีการคาดว่าเงินหนี้สาธารณะจะขึ้นถึงสามล้านล้านดอลลาร์ในในช่วงสิบปีแต่ถ้าคลินตันเองก็เพิ่มขึ้นภาษีคนรวยก็เหมือนกับกระจายรายได้ต่างๆนะครับซึ่งเรามองว่านโยบายเศรษฐกิจน่าจะเทไปในทรัมป์ว่าน่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นแต่มีผลเสียระยะยาวแต่ที่เมื่อสักครู่ถามถึงเศรษฐกิจโลกอันนี้ผมมองค่อนข้างเสี่ยงทั้งคู่เพราะอะไรเพราะว่าถ้าพูดกันจริงๆนั้นเป็นนโยบายที่เน้นการผลิตในสหรัฐลดการนำเข้าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นเขาไม่เอา
ค่ะ
ที พี พี โอเคเราไม่ได้ร่วม ที พี พี ตั้งแต่ต้นแต่ว่าประเทศข้างเคียงของเราก็โดนผลกระทบแต่ที่ผมให้จับตามองก็คือนโยบายของทรัมป์ต่อเศรษฐกิจจีนว่าถ้าเกิดว่าทรัมป์เองมีการลดการนำเข้าจากจีนหรือบีบให้จีนต้องมีการเพิ่มค่าเงินหยวนขึ้นมานะครับเพื่อจะลดความสามารถในการแข่งขันอะไรก็แล้วแต่ผลกระทบจากการนำเข้าจากจีนที่ลดลงนั้นไม่ใช่กระทบแค่จีนนะครับผมอยากจะเรียนว่าเราเองก็ส่งออกไปจีนค่อนข้างมากโอเคเราส่งออกไปสหรัฐราวสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่งออกไปจีนราวสักสิบเกือบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าผมอยากมองก็คือว่าเราส่งออกไปจีนในอนาคตก็จะลดลงได้และเราส่งออกไปอาเซียนราวสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกทั้งหมดเราส่งออกไปอาเซียนไม่ใช่ใช้แค่ในประเทศอาเซียนนะครับเราส่งออกไปอาเซียนแล้วอาเซียนส่งออกสินค้าปลายทางไปที่จีนเพราะฉะนั้นการส่งออกในอนาคตของเราไปอาเซียนเองก็อาจจะชะลอได้เพราะผมค่อนข้างห่วงว่าถ้าทรัมป์เอาจริงกับเรื่องของจีนนั้นจะกระทบต่อไทยและตลาดเกิดใหม่จะค่อนข้างแรงนะครับก็หวังนะครับว่าเขาเองไม่น่าที่จะดำเนินนโยบายที่ที่สุดโต่งนะครับจนทำให้การส่งออกการค้าโลกในอนาคตมีปัญหาแต่ยังไงก็แล้วแต่เรายังมองนะครับไม่ว่าทรัมป์หรือคลินตันมาเรามองว่าการส่งออกในปีหน้ามีโอกาสที่จะหดตัวต่อเนื่องจากปีนี้ได้นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณดรอมรเทพมากสำหรับภาพรวมของความเคลื่อนไหวให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันเพื่อเตรียมรับมือการลงทุนในช่วงนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เนื้อเป็นทิศทางที่เกิดขึ้นนะคะ แม้ในระยะสั้นจะเกิดความผันผวนไม่ว่าจะเป็นในแง่ของตลาดเงินและตลาดทุน แต่ว่าการจับตาของการดีเบตอีกสองครั้งนั่นคือในช่วงวันที่ เก้า ตุลาคม และวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนั้น ก็ถือว่าจะทำให้ภาพหลังจากนี้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น และเป็นดังกล่าวนั้นยังไม่กระทบต่อทิศทางในการดำเนินนโยบายดอกเบี้ยของทางธนาคารของทางธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะคะ นี่คือภาพทั้งหมดนะคะที่มาฝากกันในช่วงของเจาะประเด็น รายการข่าวร้องก่อนเทรด รายการที่ทำให้คุณไม่ตกกระแสการลงทุนหมดเวลาลงแล้วค่ะ ดิฉันสรวณีพรหมเสนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ